สวัสดีครับเพื่อนๆ สอนนะครับ วันนี้อยู่กันเช่นเคย <laughs> วันนี้ก็อยู่กับคำถามของเพื่อนเช่นเคยนะครับ ก็จะ เป็นคำถามที่ว่าเราจะดูลูกยังไงนะครับ ลูกมะนาวคาเวียร์เราจะดูยังไงว่าลูกเขาใช้งานได้แล้วนะครับ วันนี้อยู่กับสายพันธุ์นี้เลยครับไบร่อน ซันไรส์โอเคครับไบร่อน ซันไรส์ก็จะเป็นสายพันธุ์หนึ่งที่ค่อนข้างจะทนแดดทนร้อนได้ดีเหมือนกันนะครับ ทรงพุ่มของเขาค่อนข้างจะเป็นทรงพุ่มที่โป่งโป่งกว่าตัวเลเจนเปนนะครับถ้าเทียบกับเลเจนเปนเห็นว่าเลเจนเปนพุ่มจะค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่ถ้าตัวไบร่อน ซันไรส์เนี่ย พุ่มก็จะจะจะโป่งกว่านะครับ แต่ก็จะเป็นพุ่มที่ค่อนข้างจะหนาระดับระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ ตัวไบร่อน ซันไรส์เนี่ยค่อนข้างจะปลูกไปแล้ว ปีหนึ่งนะครับ ถึงจะคือผ่านปีหนึ่งปีไปแล้ว ถึงจะเริ่มติดดอกติดลูก ก็จะติดลูกช้ากว่าตัวเลเจนเปนนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าลูกเขาก็ค่อนข้างจะเป็นลูกที่ใหญ่นะครับ ลูกใหญ่ได้น้ำหนัก <laughs> โอเค โอเค เรามาดูกันครับว่า ลูกของตัวไบร่อน ซันไรส์นะครับ แต่ละช่วงอายุเขาจะเป็นยังไงนะครับ โอเค อ่ะ ดูกันเลย ก็ไบร่อน ซันไรส์ก็ตัวลูกเขาจะค่อนข้างจะโตช้ากว่าเลเจนเปนเหมือนกันนะครับ โดยปกติเนี่ยตัวเลเจนเปนเนี่ยน่าจะประมาณ สาม เดือนเนี่ยลูกก็จะใช้งานได้แล้วนะครับ แต่ว่าไบร่อน ซันไรส์เองเนี่ยก็อาจจะถึงเดือนที่สี่เลยถึงจะใช้งานได้นะครับโอเค อันนี้ลูกในช่วงเดือนแรกนะครับ <laughs> ดูยากนิดนึงนะครับ ก็ช่วงเดือนแรกลูกก็จะโตช้ามากนะครับ ลูกก็จะ เล็กๆนิดเดียวนะครับโอเค ช่วงเดือนที่สองนะครับ ที่สองก็น่าจะเป็นประมาณนี้ อ่านี่ช่วงเดือนที่สองครับเห็นว่าลูกก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นนะครับ อ่าลูกจะเริ่มใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับอ่าแต่ก็ถือว่ายังเล็กอยู่ <laughs> นะครับโอเคช่วงเดือนที่สามเดือนที่สามอ่ะอันนี้น่าจะได้เดือนที่สาม ครับอ่ะอันนี้คือช่วงเดือนที่สาม ก็จะใหญ่ขึ้นก็หลังจากที่หลังจากเดือนที่สองเดือนที่สามไปแล้วครับลูกก็จะเริ่มเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเร็วแล้วแต่ช่วงเดือนเดือนแรกครับเดือนหนึ่งเดือนสองเนี่ยก็ลูกจะค่อนข้างจะโตช้า <laughs> โตช้ามากสำหรับตัวไบร่อน ซันไรส์นะครับ อ่าช่วงเดือนที่สี่นะครับที่เป็นลูกที่ใช้งานได้นะครับ อ่าลูกนี้เลย อ่าในช่วงเดือนที่สี่สังเกตว่า นี่คือลูกที่ใช้งานได้นะครับสังเกตว่าลูกเขา ใหญ่นะครับใหญ่ป้อมๆนะครับน้ำหนักน้ำหนักใช้ได้เลยน้ำหนักดีมากนะครับโอเค <laughs> เดี๋ยวเรามาผ่าให้เพื่อนๆดูกันนะครับของลูกแต่ละช่วงอายุนะครับช่วงแต่ละเดือนนะครับโอเค นี่นะครับนี่เดือนที่หนึ่งนะครับเดือนที่สองเดือนที่สามและก็เดือนที่สี่ไปแล้วนะครับโอเค อ่า โอเคเดี๋ยวเรามาผ่ากันดูครับว่าแต่ละช่วงอายุของของลูกเนื้อเขาจะเป็นยังไง นะครับ ครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดู เนื้อของลูกแต่ละช่วงอายุกันนะครับอ่ะนี่เดือนที่หนึ่งนะครับ เดือนที่หนึ่ง <laughs> ลูกนิดเดียว <laughs> น่าจะไม่เห็นอะไรนะครับลองผ่าดู โอเค อ่ะนี่ครับ <laughs> โอ้แทบไม่มีเนื้อโอ้ลงไปเลยแทบไม่มีเนื้อเลยครับ ลูกนิดเดียว นะครับโอเค เดือนที่หนึ่งนะครับ อ่ะต่อมานะครับลูกของ เดือนที่สองนะครับช่วงเดือนที่สองนะครับอ่าลูกก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ ใหญ่ขึ้นนิดหน่อย ออกมาแล้ว อ่านี่ครับ เริ่มมีเนื้อเป็นเม็ดคาเวียร์แต่ว่าสีก็ยังไม่ออกแล้วก็ยังไม่ค่อยมีน้ำในเนื้อเท่าไหร่ก็เป็นเม็ด เม็ดคาเวียร์ใสๆนิดนึงนะครับ มีเนื้อมาบ้างแล้ว อ่ะต่อมาช่วงช่วงของเดือนที่สามนะครับเดือนที่สามไปแล้ว มาดูนะครับ โอเค อ่ะอันนี้ อันนี้สีเริ่มออกแล้วครับดูดิ สีสวยเลยแล้วก็เนื้อก็เริ่มเป็นคาเวียร์ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวไบร่อน ซันไรส์นะครับก็ จุดเด่นของเขาเลยนะครับเสน่ห์ของเขาเลยคือสีนะครับสีของเขาเนี่ยเป็นสีแดงเลยครับแดงพระอาทิตย์เลย <laughs> สีแดงไม่ต้องลุ้นเลยครับตัวไบร่อน ซันไรส์นะครับก็สีค่อนข้างสวยมาก นะครับ โอเคนี่ช่วงเดือนที่สี่นะครับเป็นลูกที่ใช้งานได้นะครับลูกใหญ่ๆป้อมๆอย่างนี้เลยแล้วก็สังเกตดูผิวผิวก็จะเรียบนะครับผิวไม่มีไม่มีเหลี่ยมแล้วแล้วก็ ลูกเขาจะเริ่มเปลี่ยนเปลี่ยนสีนะครับจะมีแต้มสีน้ำตาลสีเหลือง ออกมานะครับจากตอนแรกที่มันเป็นสีแบบเขียวเข้มดำล้วนอะไรเงี้ยฮะก็เริ่มมีสีถ้าลูกสุกบางลูกจริงก็จะเป็นแบบสีน้ำตาลไปเลยก็มีนะฮะ อันนี้ก็เริ่มใช้งานได้แล้วนะครับ ดูเนื้อกันครับ โอ้นี่แหละฮะนี่ครับ นี่ครับเสน่ห์เขาเลยนะครับสังเกตว่านี่คือลูกที่ใช้งานได้แล้วนะครับ อ่ะสีแดง สีแดงเลยนะครับอ่าแล้วก็เนื้อก็ค่อนข้างจะฉ่ำอ่าเป็นลูกที่ใหญ่นะครับเนื้อค่อนข้างฉ่ำ อ่า โอเค ครับนี่ก็จะเป็น ลูกแต่ละช่วงอายุนะครับของสายพันธุ์ไบร่อน ซันไรส์นะครับที่มาแนะนำให้เพื่อนๆดูก็ เป็นความรู้ให้เพื่อนๆเวลาเราจะดูลูกว่าเขาใช้งานได้หรือยังนะครับโอเคถ้าเพื่อนท่านไหนที่ที่ที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจเราด้วยนะครับโอกาสหน้าเราก็จะมานำเสนอข้อมูลดีๆให้กับเพื่อนๆใหม่โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ